อะไร
อะไรเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
อะไร
วะเจอแมว มันเป็นแมวบอกว่า ขาหน้าสั้นขาหลังยาว
เฮ้ยแกไก่คิงพูดไปไม่มีใครเชื่ออะไรแล้วนะ
จริงๆรออยู่หน้าร้านสองตัวเลยจะชวนเข้ามาในร้าน
ชวนเข้ามา
เรียกมาเลยนะ
เรียกมาเลย
เรียกมาเลย
พี่เจ๋งลงนี่ลูก
พี่เจ๋งลงก่อนให้มันจริงนะให้มันจริงนะ
มาเลยครับ
เฮ้ยโอ้
เอานี่แหละครับ
เฮ้ยพี่จัน
เฮ้ยจริงๆเหรอวะ
พี่จัน
คะ
เฮ้ยพี่จันเขาก็มีมาเหมือนกัน
ใช่
เชิญนั่งเชิญนั่งจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนให้แมวขาสั้น
แมว
มันกิน
ขาสั้นจริงด้วย
นี่แมวหรือพังพร
ไม่มัน
เดี๋ยวน้องชื่ออะไรชื่อเล่น
อ๋อชื่อกรณ์ครับ
กรกับ
เอกครับ
กรกับเอกนะนี่แมวของน้องนะครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวคุณว่ะแมวคุณพอยืดหัวเหมือนเพียงพังพรเลย แมวคุณเหมือนพังพร
มันเป็นพันธุ์ของเขาป่ะ
ทำไม
รู้จักเหรอ
พ่อแม่มันได้กับพังพรนี่ไงหรือว่าไง
ขาหน้าสั้นมากอ่ะ
ของญี่ปุ่นมันชกิน
มันชกินครับ
เห็นงี้ตัวละหลายบาทนะจ๊ะ
เนี่ยเหรอ ตัวกี่ตังหนูจ๋า
ก็ถ้าเกิด rate ในไทยอะครับก็จะประมาณ 30,000 ถึง 50,000
โอเค
คือเป็นแมวที่มีการผสมพันธุ์มาเพื่อให้ได้ลักษณะแบบนี้
เป็นระหว่างผสมกันระหว่างแมวกับอะไร
แมวกับ
แมวกับแมว นี่ก็ใจเป็นสัมพร
แมวกับเสือดาวบ้าง
เลี้ยงอยู่กี่ตัว
40 กว่าตัวครับผม
ไม่แล้วเราขายแมวเหรอ
ไม่ครับเลี้ยงแบบเลี้ยงเล่นๆใช่ครับผม
เดี๋ยว40 ตัวแล้วมันจะเอาเวลาที่ไหนไปทำงานทำการล่ะครับคุณ
ก็มีคนดูแลใช่
มีคนดูแลต่างหากเลี้ยงเพื่องานอดิเรกไม่ได้ค้าขาย
ไม่มีค้าขายครับเพราะว่าเราเลี้ยงแบบว่าทำหมันด้วย
เป็นพันธุ์นี้หมดเลยไหม
อีมันชกินเนี่ยนะ
มีหลากหลายสายพันธุ์ฮะ
คนเลี้ยงแมวเขาก็อยากมีแมวหลายแบบไง
ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 16 สายพันธุ์
โอ้โห
ไม่เลยคุณปล่อยยัวเยี้ย40 ตัววิ่ง
ยัวเยี้ยออกหนอนแล้วยัวเยี้ยออกหนอนแล้ว
ปริมาณมันเยอะไงพี่
เพ่นพ่านไหมเพ่นพ่าน
ในบ้านอย่างนี้ไหม
ไม่สร้างบ้านให้อยู่ครับทำบ้านครับเป็นเกือบหลังก็ต่อเติมออกไป
หลัง
เดี๋ยวพ่อเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันอะไรป่ะ
ใช่ครับ ครับ
แต่เรารักแมวมาก
ใช่ครับ
เริ่มต้นตัวแรกอะไรเป็นแรงบันดาลใจคุณตัวแรกเป็นพันธุ์อะไรก่อน
เป็นแมวเปอร์เซียธรรมดาเนี่ยแหละครับ
ขนยาว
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 ปกติเลยครับราคาไม่แพง
ใครเริ่มต้นชอบแมวก่อนกัน
ผมครับ
คุณชอบแมว
ใช่ครับ
แล้วคุณน่ะ
ผมสนับสนุน
ชอบเขา
หมายความว่า
ผมฝ่ายสนับสนุนครับ
สนับสนุนอ๋อ
นี่อายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้อายุประมาณ 4-5 ปีแล้วครับ
แมวมีอายุขัยประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็น่าจะประมาณ
เลี้ยงดีๆได้15 ปีเลยครับ
เท่าหมาเท่าหมา
พอๆกับหมา
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะไอ้พันธุ์อะไรนะ
มันชกิน
มันชกิน
น่ารักมากเลยขาสั้น
เป็นพันธุ์ของญี่ปุ่นอ่ะ
ครับแล้วก็จริงๆแล้วว่ามันมาจาก
เวลามันไปไหนมันเลื้อยไปไหม
ไอ้บ้าแมวไม่ใช่งู
ไม่เห็นมันไปไหนเลยพี่
ไม่
เฮ้ยให้มันเดินได้ไหมน้อง
เขาฝึกมาดีเปล่า
ได้ครับ
น้องไปเรียกมันตรงปลายโต๊ะ
เขาฝึกมาดีเปล่า
โชคลาภ
มาเร็วไม่สนด้วย ไปสิลูก
สงสัยตื่นเต้นอยู่นะฮะตื่นเต้นอยู่
อันนี้โชว์มากี่รอบเขาเนี่ย
มาสี่รอบ
ทัวร์จีนลง
ทัวร์จีนลงในช่วงนี้
เขาตื่นเต้นเขาตื่นเต้น
ตื่นเต้นอยู่ครับสัญชาตญาณแมวจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าสมมติว่าพอเราเข้ามาเขาจะอยู่แบบอยู่กับที่อ่ะไม่ค่อยขยับไปไหนเลย
แปลกที่
ครับผมจะให้เวลาประมาณสักบางทีก็5 วัน 7 วันอะไรเงี้ย
อยู่5 วัน 7 วัน
กว่าจะคุ้น
เยี่ยเราจะเวลาเราพอเปล่าวะ
เอาวางไว้แค่5 วันแล้วมันจะเริ่มเดิน
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า
เขาต้องให้เขาดม
ลักษณะพิเศษของพันธุ์นี้มัน
มัชกิน
มัชกินเนี่ย
พิเศษคือ
หนึ่งขาจะสั้น
ครับผม
นะฮะแล้วก็ขาหลังจะยาวกว่า
นิดนึง
เนี่ยฮะแล้วก็ไอตัวนี้สีจะเป็นสีไลแลกคือออกมันจะออกเทาอมม่วงๆนิดนึง
เป็นสีที่เป็นแบบสีค่อนข้างจะหายากในแมวครับเพราะปกติเขาจะเป็นตัวสีเทาใช่ไหมแต่อันนี้เขาจะเป็นแบบมีประกายของความเป็นแบบม่วงๆนิดนึงอะครับ
ผมถามนิดนึงนะอย่างหมาเนี่ยสุนัขเนี่ยนะเวลาเขาผสมมาผสมให้ขาสั้นอย่างนี้เพื่อว่ามันจะได้แบบไป
มีเหตุผล
เพื่อการกิจกรรมของมันน่ะแมวนี่ไอตัวนี้เขาผสมมาให้มันขาสั้นเพื่ออะไรไหม
จริง ๆ แล้วอาจจะดูน่ารักอะครับอาจจะดูให้แบบให้คนนิยมอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าแมวไม่ได้แบบสำหรับทำกิจกรรมไม่ได้ไว้เลี้ยงสัตว์ไม่ได้ล่าเหยื่อ
ใช่ครับผม
โอเค
เอามากี่ตัวน้อง
เอามาตัวนึงครับ
เอา
ดูอีกตัวเหรอคนละพันใช่ไหมครับ
ครับคนละพันครับ
อันนี้พันธุ์อะไรคะ
อันนี้เป็นพันธุ์เดวันเล็กครับผมเดวันเล็ก
เอายกทั้งถาดวางบนโต๊ะ
ยกทั้งถาดเลยก็ได้โอเค
ให้เขาอยู่ในนั้นเขาจะได้รู้สึกปลอดภัย
ใช่ครับ
อุ้ยไม่เคยเห็นเลย
ใช่ครับ
ไม่คอยาวเลย
เดวันเล็กเขา
ขนมันก็แปลกๆนะเหมือนแบบหนาไม่เท่ากันน่ะ
ใช่ครับตัวนี้เขาจะไม่ค่อยมีขนครับแต่ว่าหลักๆคือจุดเด่นคือขนเขาจะหยิกเป็นคลื่นๆครับผม
เขาเป็นญาติอะไรกับสฟิงค์ป่ะคะทำไมมันเหี่ยว
จริง ๆ เหมือนมันญาติคล้ายๆกันครับแต่ว่าจริงๆแล้วคนละสายพันธุ์ครับผม
นี่ผมบอกว่าถ้าผมเลี้ยงแมวนะแล้วแบบขนมันเริ่มไปอย่างนี้นะผมคิดว่าแมวผมขี้เลื้อนนะเนี่ย
นี่ไม่ได้ขี้เลื้อนใช่ไหมมันเหมือนแหว่งๆตรงแถวหัวมันแหว่งๆ
อันนี้เป็นลักษณะของสายพันธุ์เขาครับผม
สายพันธุ์เขาเป็นอย่างนี้
พันธุ์อะไรนะคะขออีกที
เดวันเล็กครับ
สัญชาติอะไรรู้ไหม
ตัวนี้คือต้นกำเนิดเขาจากเมืองเดวอนประเทศอังกฤษครับ
อังกฤษ
ใช่
มีเดวอนเนี่ยเดวอน
ใช่
เดวอนเล็ก
เดวอน
ใช่ครับ
แพงไหมอันนี้พัน
ราคาก็อยู่ที่ประมาณ40,000 ถึง 50,000 เหมือนกันครับผม
แพงกว่าอีก
ครับผม
นี่ดูนะท่านผู้ชมดูนะตรงคอเขาเนี่ยเหมือนเอาแบตเตอรี่ไถเลยนะ
ตรงนี้
เนี่ยดูดิ
ใช่ครับ
ขนเนี่ย
ขนเขาจะเป็นแบบเป็นลายๆบางๆเหมือนสฟิงค์อย่างเงี้ยครับแต่ว่าจะเยอะกว่าแต่ว่าขนเขาจะไปหนักตรงช่วงตัวแล้วก็ช่วงหางที่เป็น
แล้วไล่สีอ่อนไปหาหางเป็นสีเข้ม
ใช่
คือจริงๆแล้วแมวพันธุ์นี้มีทุกสีครับผมแต่ว่าตัวนี้คือที่มีความพิเศษคือสีเขาจะเหมือนแมววิเชียรมาศของไทยครับซึ่งนิยมที่เมืองนอกแล้วเหมือนฝรั่งอาจจะเอาแมววิเชียรมาศไทยครับเอามาบิดกับแมวพันธุ์นี้แล้วก็พัฒนาให้นิ่งแล้วก็จะได้สีที่พิเศษเพราะว่าแมวฝรั่งเขานิยมมากแมววิเชียรมาศอะครับที่เมืองนอก
แล้วของเรามีไหมวิเชียรมาศ
วิเชียรมาศ
แมวไทยเรามีไหม
แมวไทยเราตอนนี้ยังไม่มีครับ
นี่ไงแมวไทย
คุณต้องหาสีสว่างนะผมว่าสวย
ที่โอ้โหเก้าแต้มเลย
จะค่อยเหลือบ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมค่าใช้จ่ายเยอะไหมเนี่ย40 ตัวเนี่ย
ก็เยอะครับ
เดือนหนึ่งประมาณ
เดือนหนึ่งก็หลักหมื่นครับผม
ไม่เป็นแสน
หมื่นจริงเหรอคะ
หลักหมื่น
ทำไมคนเลี้ยงแมวเขาจะรู้ใช่ไหม
ไม่มีค่ารักษาพยาบาลอีกคุณ
อันนี้ไม่รวมครับเอาเป็นค่าแบบว่าค่าเลี้ยงตายตัวครับผม
แล้วมันได้แลกกับอะไรครับถึงคุณถึงยังทำอยู่
แลกกับความรักไงครับพี่โด
มันต้อง40ตัวเลยนะ
ก็จริง ๆ แล้วคือเหมือนแบบเราทำงานมาเนี่ยเราเห็นเขาเราก็หายเหนื่อยอย่างเงี้ยครับคือเหมือนเราชอบจริงๆอะครับผม
ของจันอะเวลาจันป่วยพี่เจ๋งเขาจะรู้ด้วยนะ
เหรอ
เขาก็จะแบบว่ามานั่งเฝ้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ใช่ค่ะ
ผมคุ้นว่าหมาทำอย่างนั้นแต่แมวทำด้วยเหรอ
ถ้าหมาเนี่ยร้องไห้เลียน้ำตาให้
นี่
ทำมาแล้วใช่ไหม เคยให้มันเลียน้ำตามาแล้วใช่ไหม
เคยแล้วเคยแล้ว
ผมถามนิดนึงนะผมถามนิดนึงนะ
เพราะเราเลี้ยงเขาใกล้ชิดไง
อย่างหมาเนี่ยนะอย่างหมาเนี่ยนะมันรอเรากลับบ้านเลยนะ
ใช่ครับ
รอเมื่อไหร่นายนี่จะกลับมา
แมวเหมือนกัน
แมวรอเหรอ
นั่งจ้องประตู
อ๋อเหรอ
โอ้ยมีมันจะมา
ทำไม
แบบเป็นฝูงเข้ามาเลย
มาล้อมวิ่งมาหาอย่างนี้เลย
ใช่แต่ว่าของผมมาจากประตูหน้าบ้านพอจะเข้าไปห้องแมวต้องผ่านห้องนอนแล้วก็ที่บ้านนะฮะมันจะเป็นห้องเสื้อผ้าติดกับห้องนอนแล้วพอเราเข้าไปป้างมากันละ
เหรอ
มันรู้เลย
รู้เลยครับ
เขาฟังเสียงฝีเท้า
ปุ๊บปั๊บมาเลย
น้องจัดการยังไงกับปัญหาขนแมว
ขนแมว
40ตัว
ก็ต้องมีแม่บ้านนะแต่ทำความสะอาดตลอดเวลา
ดูดฝุ่น
เมื่อกี้นี่แค่มานั่งอยู่นี้ผมเห็นมันฟิวฟิว
ใช้ดูด
ต้องดูดบ่อยๆ
ตลอด
ดูดฝุ่นแล้วก็ของจันมีแปรงขนเช้าเย็นเช็ดน้ำตา
ใช่ครับ
ไม่เธอแปรงขนไปมันก็ยังร่วงอยู่ดีนี่
ก็มันเป็นธรรมชาติเหมือนคนเราเวลาหวีผมผมร่วงอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมล่ะแต่ว่าต้องใจรักมากมากเลยแล้วทุกวันนี้สมมุติว่าอย่างคุณเนี่ยเห็นแมวข้างถนนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ช่วย
ก็มีเก็บเข้ามาในบ้าน
จะมีอยู่ตัวหนึ่งชื่อมีบุญ เราก็บอกเขาก่อนตอนแรกเราลูกน้องไปเอามาเราก็บอกเขาว่าเฮ้ยถ้าเธอจะอยู่บ้านหลังเนี้ย
คุณบอกใครบอกใคร
บอกแมว
บอกมีบุญเนี่ยเหรอ
ครับบอกแมวก่อนตอนแรกเป็นแมวปกติชาวบ้านเลยนะ
คุยเขาเลย
เสร็จแล้วผมก็เอามาแล้วลูกน้องถือมาแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเธอจะอยู่บ้านเราอ่ะเธอต้องตัดเล็บได้นะ แล้วเธอต้องอาบน้ำได้นะ
ตัดเล็บด้วย
ครับมันห่วงเล็บ
อ๋อเหรอ
ครับมันจะห่วงเล็บมันจะไม่
เฮ้ยมันต้องตัดด้วยเหรอ
อาวุธ
ต้องตัด
ผมนึกว่ามันใช้ฝนเอา
ไม่พอถ้าสมมติว่าเล็บใช่แต่ว่าของเราก็จะมีที่ขวนๆด้วย แล้วเสร็จแล้ว พอนางมาถึงป้าปั๊บเสร็จผมก็อุ้มมาตัดได้เลย
มันยอมให้ตัด
ยอมให้ตัดแล้วยอมให้
ว่ามันยอมจริตตรงกันบุญมันจะได้อยู่
น้ำด้วยวันนั้นเลยนะ
แล้ว
เปลี่ยนสภาพเลย จากแมวจรจัดเอ้ยสวยเลยอ่ะเราก็เลยว่าตั้งชื่อเขาชื่อมีบุญ แล้วก็อยู่จนถึงปัจจุบันนะครับบุพเพ
เพราะแมวจรจัดมันไม่ยอมให้ทำอะไรกับมันง่าย
ๆมันห่วงแค่เดินใกล้ๆมันก็ไปแล้วฮะแต่นี่อยู่ดีเขาเหมือนว่ามันอาจจะมีบุพกรรมร่วมกันกับเราอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยว่าได้มาอยู่กับเรา แล้วเขาก็มีความสุข
แต่แมวพี่เขาไม่อ้วนนะจัน แมวพี่เขาดูดิเขาทำหมันไหมคุณ
ก็
ทำหมันไม่เห็นอ้วนเลย
ของหนูอ้วนเหรออ้วน
อย่าเรียกว่าอ้วนถ้าสีฟ้านี่โดเรมอนเลยนะ ถ้าสีฟ้านี่โดเรมอนแล้วนะ
อวบ
บ้าเลยตัวอีกก็กระสอบแล้ว มีควบคุมน้ำหนักไหมแมวนี่
ของจันนี่กินอาหารควบคุมน้ำหนักแล้วนะ
เธอให้เยอะอะสิเขาควบคุมยังไงควบคุมอาหารยังไง
ควบคุมอาหารไหมถามว่าจริง ๆ แล้ว ผมให้เลย ผมวางไว้ให้เลยนะ
เหลือปล่อยกินเลยเหรอ
กี่มื้อ
เขาหิวเขาเดินมาทาน
ไม่อั้นครับ
บุฟเฟ่ต์เลย
เขาจะรู้ตัวเขาเอง
บุฟเฟ่ไม่จับเวลาด้วย
ไม่ครับคือแต่ว่าเราก็ต้องเลือกสูตรอาหารที่ตรงกับวัยเขาแค่นั้นเองครับแล้วก็เลือกกินอาหารที่
แล้วคุณ40 ตัวมันวัยไม่ตรงกันหมดเลย
ก็ถ้าเกิดเป็นแมวเด็กหน่อยเราก็จะแยกไว้อีกห้องนึงครับ
อีก section หนึ่ง
ใช่ครับ
มีเจ้าหน้าที่เลี้ยงหมาอีก28 คน เลี้ยงแมว
เลี้ยงแมว
คุณเลี้ยงแมวอย่างเดียวหรือมีอย่างอื่นด้วยครับเขามีหมาด้วย
มีสุนัขจิ้งจอกด้วย
เฮ้ย
มีหมาก็มีครับ
เฮ้ยหมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอก
fox เนี่ยนะ
fox ครับ fox
เฮ้ยแล้วมันออกล่าไหมเหรอมันเป็นสัตว์นักล่านะ
จริง ๆ แล้วนิสัยเขาค่อนข้างจะแบบเหมือนหมา
คุณไม่กลัวมันมาล่าคุณเหรอ
ไม่ครับเพราะว่า fox ที่เราเลี้ยงเป็น fox ขนาดเล็ก
อ๋อไอตัวจิ๋วๆหูยาวๆ
อันนั้นเป็น fennec fox อันนี้เป็น Arctic fox ครับที่เป็นตัวสีขาวล้วนนะครับ
วันนี้เขาเล่ากันยังไง
Arctic fox หมายความว่าอยู่ขั้วโลกเลยหมา
ต้นกำเนิดมาแบบ
fox ขั้วโลกเลยว่างั้นเถอะ
สีก็
เลี้ยงในช่องฟิตหรือเปล่าหรือว่าไง
จิ้งจอกหิมะ
จิ้งจอกหิมะ
ก็จริง ๆ แล้ว เขาถูกปรับอากาศมาแล้วครับให้อยู่ในอากาศที่เป็นแบบปกติได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าร้อนครับผมเราก็จะต้องแบบ
ต้องเปิดแอร์ไหมต้องเลี้ยงห้องแอร์ไหม
สลับกันครับแอร์พัดลมแล้ว
ผมถาม กินอะไรไอ้ Arctic fox เนี่ย
กินอาหารหมาเม็ดอาหารเม็ดของหมาเนี่ยแหละ
ทั่วไปเลย
ใช่ครับผม
โอ้ก็เหมือนหมาตัวหนึ่ง
มันหิวมันก็ต้องกิน
ไม่ได้ปล่อยกระต่ายออกไป ไม่ได้
ไม่มีใช่ครับผม
กินอาหารเม็ดกินอาหารเม็ดอ้าวนี่ก็เป็น
ไม่ต้องกิน
ความรัก ความผูกพันคือไม่จำเป็นว่าจะไม่ต้องมีความรักกับมนุษย์เท่านั้นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดรักกันได้
ไม่ผมบอกว่าอย่างนี้จริง ๆ แล้วอ่ะเขาคือสัตว์เลี้ยงคุณได้ของเข้ามาเนี่ยตอนแรกเนี่ยนะ แบบคุณได้มาเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเด็ก ๆ หรือคุณผู้หญิงอะไรใดๆอย่างเงี้ยนะบางที
ร้องใจอยากตอนมันเป็นลูกหมามัน
น่ารักจังเลย เอามาปั๊บมันอยู่2-3 วันปั๊บเริ่มขี้เว้ยเริ่มเยี่ยวเอาตายแล้วตอนนี้ไม่เอาแล้ว
เอาไปไว้ที่
เอาไปปล่อยเอาไปปล่อยเอาไปทิ้งเพราะว่าคุณได้ของเข้ามาแล้วเขาไม่ใช่ตุ๊กตาเขาเป็นสิ่งมีชีวิต คุณต้องให้ความรักเขา
ดูแลเขาให้ดี
ให้อาหารให้ความรักนะ ผมว่าให้ความรักเนี่ยดีที่สุด
สำคัญมากเลยครับ
ใช่
ก็ส่วนหนึ่งใน40 กว่าตัวก็จะมีคนที่เลี้ยงไม่ได้ และเขามาเห็นอยู่ใน Facebook อย่างเงี้ยว่าเรา
มาให้คุณเลี้ยงต่อ
ครับ
ก็อย่างนั้นก็เยอะ
ติดต่อมาแล้วเราก็
คุณจะมีอั้นไหมตัวที่ 41 ไม่ไหวแล้ว
ก็จริงๆแล้วก็มีอั้นนะ แต่พอไปมาความมีเมตตา
สงสารเขาอีก
เราเห็นแล้วเราสามารถดูแลได้ เพราะเรามีกำลังในการที่เราจะดูแลเขาเราก็ดูแลได้ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราช่วยชีวิตหนึ่งสรรพสิ่งเนี่ยมันก็เหมือนกับชีวิตคนนะ แต่เพียงแค่ว่าร่างกายเขา
พูดไม่ได้เท่านั้นเอง
เปลี่ยนเป็นแมว
บางตัวตอมใจตายเลยก็มีแต่ว่าไม่ของบ้านผมนะครับของคนพี่ที่รู้จักครับ
ตอมใจตาย
แมวตอมใจตาย
ใช่ครับเหมือนเจ้าของเขาเอาแบบไม่เลี้ยงแล้วก็เอามาให้พี่เขาดูแลครับแล้วเขาก็
เลี้ยงนะ
เขาก็ไม่ค่อยกินข้าวเขาคิดถึงเจ้าของเขาตอมใจตาย
ก็เหมือนแบบหมาแมวเขาบอกกันไว้ว่าแบบหมาแมวเนี่ย ในชีวิตของเขาเนี่ยจะมีเราแค่คนเดียว
ใช่
แต่ในชีวิตของเรายังเจอใครมากมายอีกหลายคนอะไรเงี้ยเราออกบ้านกลับบ้านเขาก็นั่งรอเราเลย
นี่น่ารักหมารักแมวเขามีเราคนเดียว เนาะโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณนะ
ขอบคุณน้องครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นคนใจดีมากๆเอาค่อยๆเอากลับยังไงดี
ใจดีใจดี โอเคพวกเรามาช่วยกันพี่เขาอุ้มแมวกลับบ้านเว้ย
ไปต้มน้ำร้อนเลย
หลายๆคนอยากได้เพราะว่ามันน่ารัก
มันเหมือนลูกอะนะ
เด็กน้อย
เหมือนลูกเขา
เด็กน้อยก็
พวกเด็กน้อยเงี้ย
จัดเลี้ยงแม่
ไม่อย่างเด็กน้อยเงี้ยไปเดินห้างไปเดินเจอร้านสัตว์เลี้ยง ไอ้ลูกหมามันน่ารักอยู่แล้วอยากได้หนูจะเอาหนูจะเอาหนูจะเอาแต่พอได้มาพอเล่นวันสองวันเบื่อแล้วหมาไม่ใช่ของเล่นหมาไม่ใช่ของเล่นมันเป็นสิ่งมีชีวิตพอคุณได้ไปมาแล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นเจ้าของเขาเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปไหนเขาก็คิดถึงคุณแล้วตอนนี้แต่คุณไม่สนใจคุณจะไปเล่น เด็กบางคนก็เล่นมือถือเล่นอะไรปั๊บแมวหมามาที่ซื้อไอ้ตีมันเงี้ยเฮ้ยจริงไปตีมันไปอะไรมันนะเราสงสารไง
เฮ้ยลูกค้าเข้าร้านเฮ้ย เชิญน้อง ลูกค้าเข้าร้าน
พี่คิงผมว่าลูกค้าสวยๆเงี้ยเชิญไปห้อง VIP หลังร้านนะ
มีห้อง VIP ด้วย
เดี๋ยวกินตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวร้านมีห้องวีด้วยเหรอ
ผมไม่รู้ว่ามันไปดัดแปลงอะไรมีห้องวี
ห้องคาราโอเกะอยู่
มีห้องคาราโอเกะด้วยเหรอร้าน
ครับผมห้อง VIP
ไป
ข้างหลัง
มีเหรอวะ
ใครแตะลูกเตะนะบอกให้นะ
ผมว่าถ้าอย่างนั้นเชิญไปกลับไปนั่งที่เดิม
ไอ้หนูนั่นก็เดินตามเข้าไปลูกตามเข้าไปได้ไง
เดี๋ยวเข้าใจง่ายเดินตามเขา
จะไป
ใครนี่ใคร
ฮะทำไมคุณไปหวงจังเลยเห็นผู้หญิงสาวๆไม่ได้คุณนี่นะอะไร
ลูกสาว
ไม่น่าเชื่อครับว่าคุณบอลจะมีลูกสาวโตขนาดนี้แถมหน้าตาน่ารักอีกด้วยเรื่องราวของพ่อลูกคู่นี้จะเป็นอย่างไรช่วงหน้ามาติดตามชมกันครับ